สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้นะครับ เรามาเก็บน้อยหน่าเวรสุดท้ายนะครับ สังเกตดูต้นยังไม่มีลูกแล้วนะครับ หมด นะครับ แล้วก็เราไม่ได้จ้างใครเก็บแล้วนะครับ มาเก็บกันเองนะครับ ก็ มีเหลือประปรายนะครับ นะบางทีก็ ยังไม่ค่อย จัดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่เอาไปก็เราก็ไม่ได้เข้ามาแล้วนะครับ นกก็จะกินซะเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ถ้า พอไปได้นะครับ เราก็จะเด็ดไว้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องจัดมากนะครับ ขอแค่ว่าแก่นะครับ แต่ว่ายังไม่จัดมาก นะ นี่ครับพาดูในกระเตงนะครับ เก็บมาครึ่งทางแล้วได้แค่นี้อยู่เลยนะครับ ก็วันนี้เราไม่ได้จ้างใครนะครับ แล้วก็ในหน้า แปลงนี้ก็ลูกสวยๆอยู่นะครับ เนี่ย ถามว่าจัดไหมก็ไม่จัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังไงก็แก่นะครับ อันนี้เป็นในหน้าตาหยิกนะครับ ถ้าเห็นสีเหลืองๆก็เก็บได้เลยนะครับ น้อยหน่าไม่มีตานะครับน้อยหน่าตาหยิกนี่ เป็นคล้ายๆเหมือนโดน เพลี้ยไฟนะครับ เริ่มทำลายนะครับ แล้วว่า เรามาเอายามาฉีดก่อนนะครับ ก็เลย ไม่เป็นเพลี้ยไฟนะครับ แต่ว่า ตาเขาก็จะหยิกๆนะครับ นะ แปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่บนดอนนะครับ เพราะฉะนั้น ปีนี้ฝนแรงนะครับในหน้าเนี่ยสังเกตดูนะครับตายเยอะนะครับ นะ ตายกิ่งนะครับ ตามกิ่งเนี่ยจะ มีมั่งนะครับที่ เหี่ยว นะครับ นะเห็นปลายยอดก็ลูกใหญ่ๆอยู่นะครับ พอได้อยู่ แล้วก็ไม่เยอะนะครับ ส่วนอีกแปลงที่ดกๆนะครับ ก็หมดไปนานแล้วนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะครับทำอีกคลิปหนึ่ง นะครับนี่สุกแล้วนะครับนิ่มแล้ว แต่ถ้าช่วงนี้นะเอาออกนะครับ เก็บตาแบบนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้ตลาดตายนะครับ ช่วงนี้นาออกก็ต้องเก็บตาสวยๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าช่วงนี้นาหมดแล้วก็ แบบนี้ก็พอไปไหว นะครับ นะเก็บมาชนกับพ่อนะเก็บมาแถวเดียวกัน เดี๋ยวเราก็สลับแถวไปนะครับ เนี่ยครับเดินออกแถวนี้แล้วเราก็เดินตามนะครับ แล้วก็หันหลังชนกัน ไปต่อนะฮะ ถ้า ช่วงไหนที่รู้ว่าน้อยหน่าเยอะๆนะครับเราต้องเก็บตาสวยๆนะครับ จะใส่เก็บบ่อยเอานะครับอาจจะ3 วันเก็บนะครับ แล้วก็ ถ้าช่วงไหนที่ออกน้อยแล้วนะครับเราก็จะเว้น4 วันนะครับเก็บ แต่ว่าเราจะเก็บตาตึงหน่อยนะครับ แต่ถ้าช่วงออกเยอะๆเราต้องเก็บตาสวยนะครับถ้าเราเว้นหลายวันก็จะสุกนะครับ เราก็จะเว้นได้น้อย ยิ่งถ้าเราเก็บตาสวยมาก บางแปลงเนี่ยผมเว้น2นะครับ เว้น2เก็บวันที่3นะเนี่ย ก็ตกหน้าเนี่ยก็จะเต็มกระเตงพอดีนะครับ ก็ ภาพอาจจะเขย่าไปหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเก็บเองนะครับเก็บเองถ่ายเองนะ คนเดียว นะครับภาพก็จะดูไม่สวยนะครับอาศัยว่า ดูมั่งฟังไปมั่งนะครับ ก็หมดต้นนะครับหมดต้นแล้ว สังเกตดูบางต้นก็ไม่มีลูกนะครับต้นไหนมีลูกก็ นิดหน่อย ลูกสองลูกอย่างเงี้ยครับ นี่ก็ พอได้นะครับ แต่ถ้า ในหน้าออกเยอะเก็บไม่ได้นะอย่างนี้ แต่ในหน้าหมดนะครับเราไม่เอาไว้ก็สุกนะครับ แต่เราก็ต้องดูว่าเอาที่เอาไปแล้วจะสุกนะครับ ถ้าเอาไปแล้วไม่สุกเราก็ไม่เก็บนะอย่างเงี้ยหลายวันนะครับ ปล่อยไว้มั่งนะครับ นะแค่ทำบุญให้นก จริงๆไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเราก็ ไม่มีเวลามาเพราะว่ามัน ก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ คิดซะว่าทำบุญให้นกไปนะครับ เพราะอย่างปีนี้นี่ ในหน้าก็แปลงไหนที่ไม่สวยนี่ผมก็ทำโรงทานนะครับ2 เข่ง 3 เข่งนะ ขายก็ได้โลละ3 บาท นะคนที่เขาไม่มีเยอะนะครับแล้วก็ ทำบุญไปมั่งนะครับ อย่างแบบไม่สวยเลยดำๆคราบดำๆเขาให้3 บาท นะครับ นะ เข่งหนึ่ง 30 โล เข่งก็ประมาณ 900 ละมั้งนะครับ โล 3 บาท 10 โลก็ 30 เข่งหนึ่งก็ 90 บาท ก็ทำบุญไปเลยนะครับ สองเข่งสามเข่งก็ทำไปนะครับ คือพอออกจากสวนเนี่ย เป็นของดีหมดนะครับ ใครก็อยากกินนะครับ แต่พออยู่ในสวนปุ๊บเนี่ย กลายเป็นของไม่สวยเนี่ยแม่ค้าไม่ชอบนะครับ แต่คนที่รับแจกเขากินได้นะครับ เขาไม่ถือนะ คนไหนไม่ถือก็มาหยิบเอานะครับ คนไหนถือก็ไปซื้อเอานะครับ ง่ายดี นี่จะตกแถวแล้วนะครับ ตกแถวแล้ว พาเก็บน้อยหน่าเป็นสุดท้ายนะ ตกแถวพอดี เนี่ยครับ ตกแล้วนะครับ เหนียวนะครับ น้อยหน่า ลูกปลายปีแล้วนะครับ ไม่จะเหนียวเด็ดไม่ค่อยเปาะแล้วนะครับ นะ ตกแถวละ อันนี้เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ดันแล้วนะครับ เพชรปากช่อง แปลงนี้ 10 ไร่นะครับ ดันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นะ ก็เอาน้ำใส่กระเตง ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระเตงไปนะครับ แล้วก็ให้แม่ถ่ายใส่เข่งนะครับ เราก็จะไปเก็บต่อนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ